นิยายเสียงเรื่องยินดีที่จะหายไป ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย Black Snow ผลิตโดย Watchman Studio
หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน และสุดท้ายกรุณาให้กำลังใจนักเขียน โดยอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ
บทที่ 1 คำถามที่อยากถาม เฟื่องลดาเดินไปเรื่อยๆ มารู้สึกตัวอีกทีตอนรองเท้ากัด เธอจึงหยุดเดินแล้วเรียกแท็กซี่ ภาสกรที่ขับรถออกมาทันได้เห็นหญิงสาวที่กำลังเดินอยู่ริมถนน แต่เมื่อตบไฟเลี้ยวหมายจะจอดรับเธอ เธอกลับขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้ว เขาหวนคิดถึงเรื่องข้อตกลง ห้ามรู้จักกันข้างนอก ห้ามไปไหนมาไหนด้วยกัน นี่สินะ เธอถึงไม่รอออกมาพร้อมกับเขา คิดได้ดังนั้นก็ถอนหายใจแล้วขับรถต่อไป วันนี้เป็นคืนวันศุกร์ เขามักจะไปนั่งดื่มและฟังเพลงคลายเครียด ทั้งที่เครื่องจักรที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดของเขา ได้ขึ้นแท็กซี่ไปแล้วต่อหน้าต่อตา ชายหนุ่มเลิกสนใจ เพราะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกัน เขาชินกับการที่พบเจอกับเธอทุกอาทิตย์ จนไม่ได้เห็นความสำคัญของเธอไปแล้ว เฟื่องลดาไม่ได้กลับบ้าน เธอโทรบอกแม่ว่ามีนัดกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหาร และไม่ต้องรอทานข้าว แต่ว่าเธอเลือกมาร้านอาหารที่เคยอยากมากับเขา ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา วิวยามค่ำคืนช่างโรแมนติก แต่คำตอบหลังจากเอ่ยชวนเขาในตอนนั้น ยังตรึงใจเธออยู่ไม่คลาย ลืมข้อตกลงเราแล้วเหรอ เราจะไม่เจอกันข้างนอก นอกจากคอนโดของเราเท่านั้น หลังจากนั้นเธอก็เลือกที่จะเงียบ แล้วมีความสุขกับเขาแค่เพียงบนเตียงเท่านั้น เขาจะร่วมรักกับเธอก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าปลอดภัย และไม่ต้องการให้ใครรู้ว่ามีเธอเป็นคู่นอน ใช่ แค่คู่นอนจำเอาไว้ยายเฟื่องลดา หญิงสาวอย่าคิดฟุ้งซ่านให้พอ เพราะพรุ่งนี้เวลาเจอหน้าเขา เธอจะไม่แสดงด้านที่อ่อนแอ แต่เลือกที่จะเผยด้านที่แข็งแกร่งให้กับเขาได้เห็น เฟื่องลดาสั่งอาหารที่เธอชอบ3อย่าง กับข้าวอีก1จาน แต่ทว่าเธอสั่งมาเพื่อนั่งมองมัน ไม่ได้แตะเลยสักนิดเดียว หญิงสาวมองทอดสายตาออกไปยังแม่น้ำยามค่ำคืน ที่มีวิวสะพานพระราม8เปิดไฟอย่างสวยงาม หากมาดินเนอร์กับคนรัก เธอคงจะยิ้มไม่หุบ แต่ยามนี้เธอมาคนเดียว เธอไม่เคยมีแฟนหรือชอบใครเป็นพิเศษนอกจากเจ้านายของเธอ หญิงสาวที่รักษาความบริสุทธิ์มา 20 กว่าปี แล้วมาใจอ่อนให้กับหนุ่มหล่อมาดดี โปรไฟล์ไม่ธรรมดาอย่างภัสกร หากถามว่าเธอเสียใจไหม คงตอบว่าไม่ เพียงแค่อย่างเดียวที่เสียใจคือ เธอไม่อาจจะรั้งเขาไว้ได้ แต่ก็อย่างว่า เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้มีหน้าตาทางสังคม อีกอย่างตัวเธอเองก็ไม่ใช่เชือก จะเอาอะไรมามัดเขาไว้ได้ ภัสกรทั้งโทรแล้วก็ไลน์แต่ก็ติดต่อเธอไม่ได้ เขาใช้ account ลับติดต่อกับเธอตลอด แล้วก็ไม่ใช้รูปโปรไฟล์ตัวเองเพื่อป้องกันภาพหลุด แน่นอนว่าเคยส่งภาพวิวของตัวเองให้กับเธอบางครั้งเพื่อยั่วยวน แต่ว่าเฟื่องลดาใช้ account ที่เธอใช้อยู่ปัจจุบันติดต่อกับเขาเป็นปกติ เขาคิดว่าเธอคงไม่อยากสมัคร แต่หารู้ไม่ว่าเฟื่องลดามองเขาเป็นตัวจริงมาตลอด คนหนึ่งคิดไปไกล แต่อีกคนหนึ่งไม่คิดอะไรเลย เฟื่องลดาคิดเรื่องชีวิตเธอหลังฝึกงานจนเพลิน และรู้ตัวอีกทีก็เกือบจะ3 ทุ่ม เธอเรียกเช็คบิลจนเจ้าของร้านต้องเดินมาถาม เพราะเธอไม่ได้แตะอาหารเลยสักนิดเดียว แล้วเธอก็มาเป็นลูกค้าประจำอีกด้วย วันนี้อาหารไม่ถูกปากหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะ อาหารอร่อยค่ะ แต่เพิ่งอกหักเลยกินไม่ค่อยลง เฟื่องลดาบอกด้วยรอยยิ้มให้เจ้าของร้านสบายใจ ใครกันครับที่ทำคุณลูกค้าที่สวยที่สุดในร้านของผมอกหัก สงสัยเขาน่าจะตาบอด เจ้าของร้านอยากพูดคุยเรียกรอยยิ้มให้กับลูกค้าสาวคนสวย ปากหวานจังค่ะ มีหน้าลูกค้าถึงเต็มร้าน ไม่ขนาดนั้นครับ ว่าแต่ผมห่อกลับให้ไหมครับ ไม่เป็นไรค่ะ ไว้จะมาทานใหม่นะคะ คราวหน้าสัญญาว่าจะกินให้หมดเลยค่ะ เฟื่องลดาค่อนข้างสนิทกับเจ้าของร้าน เพราะมากับเพื่อนบ่อย แต่คราวนี้เธอกลืนไม่ลงจริงๆ ได้เลยครับ คราวหน้าผมจะลดให้เป็นพิเศษเลย เจ้าของร้านบอกกับลูกค้าสาว หญิงสาวไม่ได้ตอบอะไร ได้แต่ยิ้มให้ แม้ในตาจะเศร้าก็ตาม เธอเดินมาเรียกแท็กซี่เพื่อกลับบ้าน กว่าจะถึงบ้านก็ปาเข้าไปเกือบ4 ทุ่ม หญิงสาวเดินไปกอดผู้เป็นมารดา เหมือนอย่างที่เคยทำทุกวัน แม่คะเหนื่อยจังเลยค่ะ เฟื่องลดาอ้อนสกุณาเป็นประจำ ต่อให้เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยก็ตาม งานหนักเหรอลูก มากๆค่ะ เจ้านายให้ทำโอทีจนเย็น เลิกงานก็หิวโซไปร้านอาหาร ถึงได้กลับบ้านดึกไงคะ หญิงสาวแซงขอความเห็นใจจากมารดา น่าสงสารจังลูกแม่ ถ้าไม่เห็นว่าฝึกงานเสร็จแล้วถึงเรียนจบนะแม่ไม่ให้ไปทำงานแล้วงานหนักขนาดนี้ให้อยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง สกุณาเป็นครอบครัวผู้ดีเก่าสมบัติมีมากมายเลี้ยงลูกสาวคนเดียวไม่ลำบากแน่นอน ได้ที่ไหนกันคะคุณพ่อไม่อยู่กับเราแล้วเฟื่องก็ต้องขยันเป็นหัวหน้าครอบครัวหาเงินมาให้แม่ไงคะ เราไม่ได้จนสักหน่อยอีกอย่างสมัยนี้เรียนจบก็ 15,000 จะไปพอยาไส้อะไร สกุณาที่ไม่ชอบระบบเงินเดือนการจ้างงานของประเทศไทยเลยสักนิด กว่าจะได้ใบปริญญาเรียนมากี่ปี จบแล้วทำงานเงินเดือนผ่อนจักรยานยังไม่ได้เลย งั้น เฟื่องเรียนต่อดีไหมคะแม่ หรือจับสามีเศรษฐีดี ออกงานสังคมกับคุณแม่บ่อยๆเฟื่องระดาก็ยังพูดเล่นพูดหัวกับมารดาอยู่ทุกวันเพื่อไม่ให้มารดาจับได้ว่าเธอมีเรื่องทุกข์ใจ เดี๋ยวแม่จะฟาดสักทีว่าแต่เรามีแฟนหรือยังไม่เห็นพามาให้แม่เห็นหน้าเห็นออกไปทุกวันหยุด เฟื่องระดาเริ่มสะดุ้งมารดาเธอก็สังเกตเห็นเหมือนกันเหรอ หรือเธอควรลดการเจอกันกับเขา ใช่ที่ไหนกันคะแม่ลูกสาวแม่โสดสนิทแต่พรุ่งนี้ขอไปช้อปปิ้งแก้เบื่อหน่อยนะคะ เธอโกหกมารดาคำโตพรุ่งนี้เธอคงต้องบอกกับเขา ก่อนบอกเธอมีคำถามอยากถามเขาเหมือนกัน เฟื่องระดาชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วก็ไปนอนรอจนเมื่อแบตเริ่มมีขีดเขียวเธอจึงเริ่มเปิดโทรศัพท์แล้วก็พบกับข้อความที่แสนจะห้วนๆของเขา ทำไมไม่รับโทรศัพท์ พรุ่งนี้มาพบผมด้วยนะอย่าให้รอนานรู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร ฮ่า คุณก็แค่อยากได้ร่างกายฉัน งั้นฉันก็อยากถามคุณเหมือนกัน ถ้าฉันหลงรักคุณ คุณจะเลิกติดต่อกับฉันไหม เธอบ่นใส่โทรศัพท์แล้วก็ล้มตัวนอนบนเตียง เขาเคยรักใครไหมเธออยากรู้จัง หญิงสาวคิดจนหลับไปเพราะวันนี้เหนื่อยมาทั้งวัน ไหนจะงานหนัก แล้วยังโดนเขา make love ในที่ทำงานอีก ไม่เป็นเธอไม่รู้หรอกว่ามันเหนื่อยขนาดไหนกัน